สวัสดีครับวันนี้มีโปรแกรมออกกำลังกายนะครับท่าง่ายๆที่สามารถทำได้เองที่บ้านนะครับ 5 ที squat 5 ทีค่ะ 1 2 3 4 5โอ้โหเร็วมากท่าที่ 2 เราจะวิ่งค่ะ วิ่ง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 โอ้โหเราจะวิ่ง 5 วินาที 4 3 2 1ท่าที่ 3 เราจะลงไป plank ครับ plank วิดพื้น plank วิดพื้นได้ไหม plank plank วิดพื้นวิดพื้นท่าที่ 3 เราจะลงมาท่า plank นะครับแบบนี้ค้างไว้กี่วิคะ5 วินาที 4 3 2 1โอเคค่ะแล้วเราจะกลับขึ้นมาครับกลับขึ้นมา squat เร็ว กลับขึ้นมา squat มากลับขึ้นมา squat เร็วมี rotation ไหมบิดตัวไหมยกแขนขึ้นบิดตัว นี่ plank rotation บิดตัวค่ะ โอเคเยี่ยมมากกลับขึ้นมา squat ไหมครับ มากลับขึ้นมา squat เร็วขึ้นมา squat มา squat กี่ทีคะ5 ที 1 2 3นี่ 4 5โอเควิ่งวิ่งวิ่ง5 วินาทีเอา3 squat อีก squat อีกโอเค